อุ้ย ถ่ายวิดีโอ เราอยู่ที่น้ำเพิงนะครับผม มันไม่ใช่สระว่ายน้ำลูกอย่าโดดพุ่งพลาดๆเดี๋ยวโดนหิน
คุ้มค่ะ
ระวังไหลไปนะลูกโอ้ยระวังไหลไป อย่าซนมากเดี๋ยวมันกิ้งบุบบุบบุบไหลลงไปนู่นเลย
แล้วก็กิ้งกิ้งกิ้ง
คนมากันเยอะแล้วดูที่คนมากันเยอะ อะไรคิวกินตลกตลก
โดนกระเด็นพ่อดูกลิ้งโดนกลิ้ง
เออเย็นสบายดีนะ
ทำไมลงน้ำมันไม่เปียกอ่ะ
อะไร เออเสื้อพิเศษนะเสื้อกันน้ำ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เสื้อกันน้ำ
แม่จะไปหาแม่นะ ป๊าป๊าตูดโผล่
เออระวังระวัง
ใคร
แต่ผีเสื้อเยอะเยอะ
หนูจะไปนู่น นู่นนั่นนู่น นี่ตรงนี้
อย่าไปใกล้ทางอย่าไปใกล้ทางน้ำไหลลงเดี๋ยวมันไหลลงไปลูกเดี๋ยวมันไหลลงไป
ป๊าป๊าจะพาให้หนูไหลลงไปได้แหละ
อยู่พยายามอยู่ห่างๆหน่อย